สวัสดีครับพี่น้องชาวเชียงใหม่ที่เคารพรักครับ ผมกนกศรีวิชัยนันท์ครับปลัดจังหวัดเชียงใหม่ได้รับการมอบหมายจากท่านเจริญฤทธิ์สงวนสัตย์ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ได้มาแถลงข่าว ในนามของศูนย์บัญชาการสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ของจังหวัดเชียงใหม่ครับ สำหรับตัวเลขข้อมูลในวันนี้นะครับเราพบผู้ติดเชื้อ เพิ่มเติมนะครับ21 รายนะครับก็อาจจะเพิ่มจากเมื่อวานมานิดหนึ่งนะครับแล้วมีพี่น้องเราที่ป่วยอยู่ในโรงพยาบาลสนามนะครับ313 คนนะครับสำหรับสถานการณ์ด้านสาธารณสุขนะครับขอเรียนเชิญท่านดร.สุยศคำชัยท่านหัวหน้ากลุ่มงานควบคุมโรคติดต่อจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ได้นำเรียนให้กับพี่น้องประชาชนได้ทราบครับขอเรียนเชิญครับ
ครับขอบคุณครับ สำหรับสถานการณ์โรคโควิด -19 ประจำวันที่ 15 พฤษภาคม 2564 นะครับ วันนี้เรามี ผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นนะครับจำนวน 21 รายด้วยกันนะครับซึ่งยอดที่เพิ่มขึ้นก็มาจากการ คลัสเตอร์ต่างๆนะครับที่ยังคงพบผู้ติดเชื้อรายใหม่อยู่เดี๋ยวอีกสักครู่ในตอนท้ายผมจะเรียนให้ทุกท่านได้ทราบนะครับว่าแต่ละคลัสเตอร์พบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นจำนวนเท่าไหร่นะครับทำให้วันนี้จังหวัดของเรามียอดผู้ติดเชื้อสะสมทั้งหมด 3,991 รายในจำนวนนี้รักษาหายแล้ว 3,483 รายคิดเป็นร้อยละ 97 ของผู้ติดเชื้อทั้งหมดนะครับ แล้วก็ยังคงรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล 493 รายคิดเป็นร้อยละ 13 ในวันนี้มีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นอีก1รายนะครับทำให้ยอดผู้เสียชีวิตสะสมของเราอยู่ที่ 15 รายส่วนรายละเอียดของผู้เสียชีวิตนั้นวันนี้ต้องขออภัยนะครับโดยเราจะแถลงในเรื่องของรายละเอียดในวันพรุ่งนี้โดยท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลนครพิงค์จะเป็นผู้มาแถลงในเรื่องของรายละเอียดของผู้ติดเชื้อ ที่เสียชีวิต1รายนะครับสำหรับผู้ที่ยังคงรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลนั้นวันนี้แยกเป็นกลุ่มสีเขียว 373 รายสีเหลือง 79 รายสีส้ม 29 รายและก็สีแดง 12 ราย ส่วนการตรวจหาเชื้อ ในกลุ่มเสี่ยงหรือว่ากลุ่มผู้สัมผัสนั้นนะครับวันนี้มีการตรวจเพิ่มขึ้นนะครับ 1,635 รายด้วยกันพบผู้มีผลบวกก็เพิ่มขึ้นนะครับคิดเป็นร้อยละ 1.65 เมื่อแยกตามหน่วยการตรวจแล้วก็ยังคงพบว่าโรงพยาบาลรัฐหรือว่าโรงพยาบาลประจำอำเภอและก็โรงพยาบาลเอกชนซึ่งอยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่มีสัดส่วนการตรวจพบผู้ติดเชื้อไม่แตกต่างกันนะครับเมื่อพิจารณาตามปัจจัยเสี่ยงยังคงเป็นเช่นเดิมการสัมผัสในครอบครัวยังมีแนวโน้มที่สูงขึ้นนะครับแล้วก็ การสัมผัสในชุมชน การสัมผัสในสถานที่ทำงานและนำเข้าจากต่างจังหวัด ก็ยังคงพบผู้มีความเสี่ยงจาก 3 สาเหตุนี้ประปรายอยู่นะครับ ส่วนการสัมผัสในสถานบันเทิงไม่พบมาหลายวันแล้วนะครับ การสุ่มตรวจเชิงรุก ก็หลังจากที่บริษัท Grab Food นะครับ ได้รับหนังสือสั่งการจากคณะกรรมการโรคติดต่อแล้ว ก็ได้ให้ความร่วมมือโดยแจ้งให้ไรเดอร์ทยอยเข้ามาตรวจนะครับ ที่จุดตรวจศูนย์ประชุมนานาชาติแห่งนี้นะครับ เมื่อวานนี้ตรวจไปทั้งหมด 180 ราย ผลเป็นลบทั้งหมดนะครับ วันนี้ก็เข้ารับการตรวจแล้ว 117 ราย โดยมีกำหนดนะครับ ต้องตรวจให้เสร็จสิ้นภายในวันจันทร์ที่ 17 พฤษภาคมนี้นะครับ อย่างไรก็ตามก็ต้องขอขอบคุณความร่วมมือนะครับ ของบริษัท Grab Food ด้วยนะครับ ที่เป็นส่วนหนึ่งในการรับผิดชอบต่อสังคมของจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อที่จะทำให้พี่น้องประชาชนได้มั่นใจในการรับประทานอาหารที่สั่งจากไรเดอร์นะครับ ส่วน ขออภัยนะครับ ส่วนการตรวจคัดกรองเมื่อวานนี้ที่วัดนันทารามนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของชุมชนฟ้าใหม่ในเขตเทศบาลนครเชียงใหม่ เมื่อวานนี้ตรวจทั้งหมด 90 ราย ก็ผลเป็นลบทั้งหมดนะครับ สำหรับคลัสเตอร์ต่างๆ ของจังหวัดเชียงใหม่นั้น วันนี้ก็มีคลัสเตอร์ที่ปลอดภัยแล้วนะครับ ก็คือไม่พบผู้ติดเชื้อต่อเนื่องกันมาเป็นเวลา 28 วันแล้ว 1 คลัสเตอร์ ก็คือคลัสเตอร์ของคณะเภสัชนะครับ มช. ที่เข้าค่ายที่แม่ออนนะครับ อันนี้ก็ปลอดภัยแล้วนะครับ ส่วนคลัสเตอร์ที่ยังต้องเฝ้าระวังอยู่มีจำนวน 12 คลัสเตอร์ด้วยกัน คลัสเตอร์ที่ยังคงแอคทีฟหรือว่าพบผู้ติดเชื้ออยู่นะครับ มี 3 คลัสเตอร์ และก็คลัสเตอร์ใหม่อีก 2 คลัสเตอร์ที่เกิดขึ้นนะครับ ซึ่ง 2 คลัสเตอร์นี้เองนะครับ ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ยอดผู้ติดเชื้อรายใหม่ของเราเพิ่มสูงขึ้นในวันนี้นะครับ โดยคลัสเตอร์แรกนะครับ ก็เป็นคลัสเตอร์ของบ้านแม่อ้อในนะครับ อำเภอเชียงดาว ที่มีการตรวจพบผู้เสี่ยงสูงนะครับ ก่อนที่จะกักตัวครบ 14 วันนะครับ ตรวจครั้งสุดท้ายนะครับ ก็พบว่ามีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น 2 รายด้วยกัน ก็รายหนึ่งก็จะเป็นผู้สัมผัสในครอบครัวของผู้ป่วยรายแรกที่เราพบแล้วก็เสียชีวิตไปนะครับ แล้วก็อีกรายหนึ่งเป็นผู้สัมผัสในชุมชน ซึ่งมาร่วมงานเลี้ยงงานสังสรรค์ต่างๆ กับลูกสาวที่กลับเข้าไปจากจังหวัดเชียงใหม่นะครับ อันนี้ก็เป็น 2 รายที่พบใหม่นะครับ ส่วนคลัสเตอร์ใหม่นะครับ จำนวน 2 คลัสเตอร์ คลัสเตอร์แรกก็จะเกิดขึ้นที่อำเภอสันป่าตองนะครับ ตำบลทุ่งต้อมนะครับ ก็จะเป็นการติดต่อในกลุ่มญาตินะครับ ที่มีบ้านอยู่ในละแวกเดียวกันจำนวน 3 หลังคานะครับ พบผู้ป่วยรายใหม่จำนวน 9 รายนะครับ ก็ยังไม่มีการแพร่กระจาย ลงไปสู่ชุมชนนะครับ ส่วนอีกคลัสเตอร์หนึ่งเป็นของบริษัทขนส่งสินค้าแห่งหนึ่งที่ผมนำเรียนไปเมื่อวานนี้นะครับ ก็ตรวจพบจากการตรวจคัดกรองเชิงรุกนะครับ แล้วก็มีความเกี่ยวพันกับพนักงานขับรถที่ไปส่งของ ยังต่างจังหวัดนะครับ แล้วก็ในจุดที่ต่างจังหวัดนี้ก็จะมีจุดรวมพลนะครับ ที่น่าจะเป็น แหล่งในการแพร่ระบาดได้นะครับทำให้เกิด เมื่อพนักงานขับรถเนี่ยกลับมาที่เชียงใหม่แล้วก็ จะทำให้เกิดการติดเชื้อกลับมานะครับ เพราะนั้นก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดคลัสเตอร์อันหนึ่งก็คือคลัสเตอร์ที่บ้านโพทองเจริญอำเภอดอยสะเก็ดนะครับ แล้วก็อีกคลัสเตอร์หนึ่งที่เกิดก็คือบริษัทขนส่งสินค้าแห่งนี้นะครับ ซึ่ง จากการตรวจคัดกรองเชิงรุกเมื่อวานนี้พบจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่6รายด้วยกันนะครับ ซึ่งนับรวมเป็นยอดใหม่ในวันนี้นะครับ แล้วก็จากทีมงานที่ลงไปสอบสวนโรคก็พบว่ามีความเชื่อมโยงกันกับหลายๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในจังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็มี2แผนกนะครับที่มีการติดเชื้อกันก็คือแผนกยานยนต์แล้วก็ฝ่ายขายนะครับแต่ในส่วนของบริษัทได้ทำการฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อแล้วนะครับ
พี่น้อง
แล้วก็มีการสั่งพนักงานที่มีเป็นผู้มีความเสี่ยงสูงกักตัวนะครับ 14 วัน แล้วก็ในส่วนของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ก็จะลงไปทำการตรวจคัดกรองเชิงรุกให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ผลการสอบสวนรายละเอียดต่างๆ ก็จะนำมาแจ้งให้กับพี่น้องประชาชนให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในท้ายนี้นะครับ ถึงแม้ว่าวันนี้เชียงใหม่กำลังจะได้รับการผ่อนปรนนะครับ หรือว่าผ่อนมาตรการต่างๆลงอยู่ในจังหวัดสีส้มนะครับ แต่ก็อย่างไรก็ตามนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ ยังคงต้องให้ความร่วมมือนะครับ ในการ ป้องกันและควบคุมโรคอย่างเต็มที่นะครับ อย่างเคร่งครัด แล้วก็ที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือลงทะเบียนนะครับ ฉีดวัคซีนกันให้เยอะๆนะครับ แล้วก็จะทำให้จังหวัดเชียงใหม่ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันในเร็วที่สุดนะครับ ต่อไปก็ขอเรียนเชิญท่านปลัดจังหวัดต่อเลยครับ
ครับขอบคุณครับสำหรับวันนี้นะครับทางจังหวัดเชียงใหม่นะครับได้มีคำสั่ง คณะกรรมการโรคติดต่อเชียงใหม่นะครับเรื่องของการกำหนด พื้นที่ควบคุมเข้าออกนะครับบ้านสันจิกุ่งหมู่ที่7ตำบลทุ่งต้อมอำเภอสันป่าตองนะครับหรือเป็นคำสั่งถ้าฟังเรียกฟังง่ายๆก็คำสั่งที่ปิดหมู่บ้านครับผม สืบเนื่องจากนะครับบ้านสันจิกุ่งหมู่ที่7เนี่ยเป็นกลุ่มคลัสเตอร์ที่มีการ ติด เชื้อนะครับมีการพบผู้ติดเชื้อเนี่ย9รายนะครับทางคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่จึงพิจารณา ให้มีการควบคุมนะครับการเข้าออกนะครับโดยหลักการก็จะมีการขอความร่วมมือนะครับพี่น้องประชาชนของจังหวัดเชียงใหม่นะครับงดการเดินทางเข้าไปในพื้นที่บ้านสันจิกุ่งหมู่ที่7ตำบลทุ่งต้อม อำเภอสันป่าตองนะครับแล้วก็ขอความร่วมมือพี่น้องบ้านสันจิกุ่งนะครับให้งดการเดินทางออกนอกหมู่บ้านขอให้อยู่ในเคหสถานนะครับแล้วก็งดการทำกิจกรรมรวมกลุ่มโดยไม่มีเหตุจำเป็นนะครับเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 นะครับทั้งนี้ทางจังหวัดเนี่ยย้ำนะครับให้ทางศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคอำเภอสันป่าตองนะครับดำเนินการจัดระเบียบ ควบคุมนะครับผู้ที่ทางเข้าออกหมู่บ้านนะครับตอนนี้ก็ทางอำเภอนะครับทาง ฝ่ายปกครองผู้นำท้องที่ท้องถิ่นและทางอสม.ก็ได้มีการ ตั้งด่านนะครับที่หมู่บ้านเนี่ย3จุดนะครับควบคุมหัวท้ายแล้วก็มีมาตรการในการคัดกรองนะครับให้มีคนเข้าออกนะครับหากมีความจำเป็นอย่างยิ่งยวดเนี่ยต้องขออนุญาตจากท่านผู้ใหญ่บ้านสันติกุ่งหมู่ 7 เท่านั้นนะครับ สำหรับคำสั่งนี้นะครับจะไปถึงวันที่ 28 พค 2564 นะครับก็นำเรียนว่าณตอนนี้นะครับที่บ้านสันติกุ่งหมู่ที่ 7 ตำบลทุ่งต้อมนะครับ ทางอำเภอสันป่าตองนะครับทางสาธารณสุขผู้นำท้องที่ท้องถิ่นนะครับก็ให้ความช่วยเหลือนะครับพี่น้องในหมู่บ้านนะครับซึ่งมีประมาณ130 ครัวเรือนนะครับเรามีจุดรับบริจาคอาหารเครื่องดื่มนะครับและของใช้ที่จำเป็นในการดูแลพี่น้องที่ถูกกักตัวอยู่ในหมู่บ้านนะครับแล้วก็ได้รับถุงยังชีพจากหลายส่วนนะครับรวมทั้งวันนี้ทางโรงพยาบาลสันป่าตองเนี่ยก็ได้เข้าไปตรวจเชิงรุกในหมู่บ้านแล้วนะครับโดยสรุปในภาพรวมนะครับของบ้านสันติกลุ่มหมู่ที่7เนี่ยสถานการณ์เนี่ยสามารถที่จะควบคุมได้นะครับผม อีกเรื่องหนึ่งนะครับเป็นเรื่องที่พี่น้องหลายท่านติดตามข่าวสารกันอย่างมากมายในวันนี้นะครับเป็นข่าวสารที่ทางสบคส่วนกลางเนี่ยได้มีการแถลงนะครับในเรื่องมาตรการผ่อนคลายในเรื่องของร้านอาหารนะครับหรือการทำกิจกรรมต่างๆเพื่อลดผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจและสังคมนะครับโดยจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ในที่ประชุมของสบคเนี่ยได้ตัดตัวเชียงใหม่นะครับออกจากพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดนะครับหรือว่าเปลี่ยนจากพื้นที่สีแดงเข้มนะครับเป็นพื้นที่สีส้มนะครับก็ต้องขอเรียนว่าขณะนี้เราต้องรอความเห็นชอบจากท่านนายกรัฐมนตรีก่อนนะครับก่อนที่จะมีประกาศอย่างเป็นทางการนะครับก็ขอเรียนว่าในวันนี้ทางคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้พิจารณาในประเด็นนี้เช่นกันนะครับแล้วก็ได้มีการยกร่างคำสั่งต่างๆนะครับซึ่งเราได้มีคำสั่งเดิมเนี่ยในการควบคุมกำหนดมาตรการต่างๆนะครับก็เรียนว่าถ้าท่านนายกรัฐมนตรีลงนามหรือสั่งเห็นชอบตามสบคเมื่อไหร่นะครับเมื่อนั้นพี่น้องในพื้นที่นะครับร้านอาหารต่างๆก็สามารถถือปฏิบัติได้ครับในเบื้องต้นถ้าเป็นตามที่สบคกำหนดนะครับให้เราอยู่ในพื้นที่สีส้มเนี่ยหรือพื้นที่ควบคุม56จังหวัดนะครับเราก็สามารถที่จะนั่งรับประทานอาหารได้ตามปกตินะครับอย่างไรก็ตามในเรื่องของสุราเครื่องดื่มที่เป็นแอลกอฮอล์นะครับยังห้ามอยู่เช่นเดิมนะครับผมก็ขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับได้ติดตามข่าวสารอย่างเป็นทางการอีกครั้งในวันพรุ่งนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับต้องขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่ได้ ร่วมรับฟังนะครับ การแถลงข่าวจากศูนย์บัญชาการสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ของจังหวัดเชียงใหม่ในวันนี้ครับขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ